สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดทนะคะ สองดาบค่ะ ไพ่สเตรนค่ะ และเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคน อยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุม control ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ไปไหนต้องบอกต้องรายงาน อืม ไม่รายงานคือมีเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ อึดอัดค่ะ แต่ก็ยอมนะคะ สองนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ จะอยู่ต่อก็รู้สึกอึดอัด จะไปก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่ายังตัดใจไม่ได้ นะคะ สามนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนเก่าๆกลับเข้ามาพยายามที่จะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ แต่ตัวคุณก็ มองไม่ออกค่ะว่าจะไปกันยังไง นะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยไม่ไว้ใจเขา นะคะ ไม่ไว้ใจความสัมพันธ์นี้ ไม่ไว้ใจคนนี้ที่กลับเข้ามาว่าต้องการอะไรนะคะ ชาวเมษบางคนตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ แล้วก็ปิดกั้นบล็อกนะคะ แล้วก็เหมือนกับสร้างกำแพงให้กับตัวเอง เพราะว่า หมดศรัทธากับความรักไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถที่จะสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเพราะแค่เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ สองถ้วย อ่า จะมีคนเข้ามาชอบคุณแหละนะ จะมีคนเข้ามาชอบคุณแล้วก็จะมีคนเข้ามาขอคืนดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนเก่าๆที่กลับเข้ามาในอดีตที่ผ่านมา ในเดือนนี้เขาจะรุกหนักมากนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย มีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสเดิมๆ มีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามานะคะ ไพ่ The World ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณในเดือนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆ และยังมีคนเก่าๆกลับเข้ามาขอโอกาสในความสัมพันธ์ด้วยได้เช่นเดียวกัน นะคะ คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีคนเดียวด้วยแหละ จะมีการแข่งแย่ง แข่งแย่งชาวเมษ เออ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่จะอยู่ที่คุณจะรับหรือไม่รับนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่บรรยากาศมันจะเป็นประมาณว่ามีคนเข้ามาจีบ มีความคึกคัก ในเรื่องราวของความรัก คนนึงเข้าคนนึงออกอะอะไรประมาณนี้ แต่ก็อยู่ที่คุณนะคะว่าจะรับหรือไม่รับอันนั้นอีกเรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเจอกับคนที่ถูกใจ นะคะ ประมาณว่าตกหลุมรักอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ระมัดระวัง การที่จะมีปากเสียง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน คุณอาจจะต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วคุณให้โอกาสเขา แล้วเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูของชาวเมษก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีต่อคนที่คุณคิดถึงนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ หกดาบนะคะ Justice ค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาว วันอาทิตย์ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา เอ่อ ถามว่าคุณน่ะ ชอบเวลาที่มีเขาอยู่ใกล้ๆไหมมันก็ใช่ คุณรู้สึกอุ่นใจ คุณรู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ แต่เวลาที่ไม่เห็นเขา เวลาที่ไม่ได้อยู่กับเขา คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่ได้เป็นของคุณคนเดียว อืม นะคะ เขาอาจจะไปที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ โดยที่เราไม่รู้ไม่เห็นก็ได้ แล้วในช่วงเวลาที่คุณไม่มีเขาอยู่ข้างกาย คุณเหมือนคนป่วยอะ คุณเหมือนคนที่แบบต้องการความอบอุ่น ต้องการความรักความเอาใจใส่การดูแลตลอดเวลา อืม ซึ่งบางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้สักเท่าไหร่ นะคะ อืม นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีสิทธิ์เลือก เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีอิทธิพลกับใจคุณมากๆ อืม บางครั้งบางทีคุณก็อยากจะได้ใจคุณคืนมา คุณรู้ดีค่ะว่าการที่มีคนคนนี้มีข้อดีหรือข้อเสียในชีวิตอย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือณตอนนี้ คุณยังต้องการเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคิดถึง คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ The Fool ค่ะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอ่อ สำหรับคนที่เป็นคนเก่าๆเข้ามานะคะ เขา เขารู้สึกว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครคนใดคนอื่น เขาก็รู้สึกว่าไม่ดีเท่าคุณ เขาเลยอยากกลับมา สำหรับคนใหม่ๆนะคะ ที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึง เขาคิดว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขาที่ ที่หากันมานาน ที่แบบตามมานานแล้วเพิ่งจะเจออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขา เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา มีอะไรอยากให้บอก นะคะ ไม่ชอบตรงไหนอยากได้อะไร ขาดอะไร เขาอยากให้คุณบอกเขา เขารู้สึกว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขา เหมือนกับเขาเดินทางมาไกลอะค่ะ แล้วกว่าจะพบว่าคนที่ใช่เนี่ย มันยากลำบาก แล้วพอเจอคุณแล้วอะ เขาอยากจะให้เป็นคุณนะคะ อืม เนาะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่าการมีคุณอยู่อะ มันอุ่นใจ อืม ถึงแม้ว่ามันจะเติมไม่เต็มชีวิตเขาทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การที่มีคุณอยู่อะ มันเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดได้จริงๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ เก้า ไม้เท้า สิบ ถ้วย และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ยังไม่จบค่ะความสัมพันธ์นี้นะ เออ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่จะยังไม่จบนะ จะยังไม่จบ จะมีการพยายามในความสัมพันธ์ เอ่อ จะมีการอยู่ต่อ จะมีการง้อ จะมีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยในความสัมพันธ์ต่อคนทั้งคู่เหมือนกัน แต่จะเกิดในฝั่งไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ชาวเมษเองบางคน ถ้าหากว่าเป็นคนเก่าๆที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกไม่ไว้ใจ รู้สึกไม่ปลอดภัย ตัวคุณจะเลือกที่จะหันหลังนะคะ แล้วก็ move on มองอนาคตของตัวเองใหม่ โดยที่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังไปเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่คุณจะดูค่ะ รอดูความพยายามของเขาว่าเขาจะพยายามเข้าหาคุณแบบไหน จริงใจหรือจริงจังหรือเปล่า อันนี้ใช้เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบดาบ เจ็บแล้วต้องจำนะคะ จบแล้วจบเลย เก้า เก้าถ้วยนะคะ ไพ่หกเหรียญ ให้อภัยได้ค่ะ แต่การให้โอกาสต้องดูอีกเรื่องหนึ่ง สองเหรียญค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับคนเก่าๆที่เข้ามา ไพ่บอกว่า อืม ถ้าหากว่ามันจบไม่สวยอ่ะ เออ แล้วเป็นการจบที่แบบ ทำร้ายกันและกัน แล้วคุณเจ็บมามากๆอะนะคะ คุณไม่ต้องให้โอกาสเขาก็ได้ แต่คุณต้องให้อภัยเขานะ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้มีอะไรติดค้างกัน เราจะได้ move on ต่อ สำหรับคนใหม่ๆ ลองให้โอกาสดูค่ะ พิสูจน์ดูก็ได้ ใจเย็นๆ ใช้เวลานะคะ ในการ ในการดูคน อืม นะ ไม่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ